ช่วงนี้เราเจอแมลงมารบกวนนะครับ แมลงเริ่มมารบกวนแล้ว ก็เขาก็ยังเล็ดลอดเข้ามาได้ นี้เราก็จะสเปรย์น้ำ ให้ยา แมลงตัวนี้น้อย จะทำให้ใบเขาลาย เราต้องไปศึกษาเปิดดูอีกทีหนึ่งแต่ก็ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือแค่สเปรย์น้ำก็พอ เราก็จะมีเครื่องสเปรย์นะเครื่องฉีดรถยนต์นะ ฉีดรถมอเตอร์ไซค์ฉีดรถยนต์ ซื้อไว้ดี นี่ก็หัว มีอะไรมากฉีดไปเลย ฉีดให้เกิดละอองให้ทั่วเพราะแมลงพวกนี้เขาไม่ชอบน้ำ ฉีดเช้าเย็นได้ก็ดี จะฉีดใส่พืชโดยตรงฮะเดี๋ยวเขาให้เป็นเขาเป็นหมอกลงมาเอง เราฉีดผ่านมุ้งก็ได้ ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับ ให้เขาเมาน้ำไปเลยครับพวกแมลง เช้าเย็นฉีดได้ยิ่งดี ฉีดแต่เช้ากับช่วงเย็นเย็นก็ช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะ ผักเขาก็จะสะสมความเย็นเพื่อไปพัฒนาให้เขาเจริญได้เร็วเร็วขึ้นด้วยมัน คือเคยได้ยินสูตรลับที่เขาปลูกสตรอเบอรี่เพราะผักเขาจะเก็บความเย็นในการ บ่มตัวเองให้ตัวเองผลิตใบให้ดีขึ้นเหมือนเราอะที่ว่าเราเหนื่อยจากการร้อนๆแล้วเรามานอนห้องแอร์ มันจะได้ ร่างกายเราจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นก็เหมือนเขาได้ไอเย็นจากละอองน้ำช่วงเย็น ถ้าโดนช่วงบ่ายเนี้ยน้ำเขาจะลวกใบ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะแต่การไล่แมลงแบบน้ำก็ดีโดยที่เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง